สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่พุทธอุทยานถ้ำปาฏิหาริย์
อันนี้เราก็อยู่ที่ ตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เราก็จะมาพา ชมและเดินทัวร์วัด ถ้ำปฏิหาริย์นะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ Let's go.
อันนี้ก็ คือ อ่าพญานาค หนึ่งเสียนนะคะ อันนี้มีหอพระแก้วและทางไปถ้ำ อันนี้ก็น่าน่าจะเป็นหอพระแก้วนะคะใช่ อ่า ทีมงานเรากำลังเดินขึ้นมาค่ะ นะคะ จะมีถ้ำ วิหารรอห้าแล้วก็ทางไปเจดีย์นะคะแต่ก่อนเราจะไปเจดีย์เราจะขอลงถ้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไปสืบเสาะหาประวัติของถ้ำค่ะ อันนี้คือ ทางลงถ้ำนะคะถ้ำวิหารรอห้า ใช่มึงเบาๆนะ ทุกคนทางลงเบาๆนะคะเพราะว่าฝนมันตกแล้วก็อาจจะเกิดการลื่นได้อันนี้อาสมฤาษีกราบไหว้สักการะ ได้หมดค่ะ ให้ดูค่ะ เป็นพญานาค ทีมงานเรากำลังมา อันนี้ถ้ำวิหารรอห้า เรากำลังจะลงถ้ำจริงๆแล้วค่ะอ๋อเขาไม่เปิดไฟหรอมีมีที่เปิดไฟไหม เออเขาก็ลืมไปบอกเขาเปิดไฟเนาะ เปิดแฟลชได้ไหมอู้แต่ว่าก็จะมืดนะข้างล่างเป็นถ้ำ ลงไปนะคะ ก็ระวังนะคะระวังลื่น อันนี้คือทางลงค่ะ อันนี้ เป็นศาลเป็นพญานาคกราบไหว้ได้นะคะ จะมีพระนะคะอยู่ข้างๆของซ่องของถ้ำนะคะแล้วก็จะเดินลงไปเรื่อยๆไป ก็ไปหาทีมงานของเรานะคะ ปางนอนนะคะ ตรงนี้องค์ใหญ่ค่ะ
เขาจะบูรณะใหม่ครับ
เอออันนี้เขาจะบูรณะใหม่นะคะ ประวัติคร่าวๆของวัดถ้ำนะคะ ถ้ำปฏิหาริย์หรือว่าวัดถ้ำมืดเป็นอีกหนึ่งพุทธสถานที่มีความงามและมีตำนานเล่าขานมานานปีนะคะสถานที่แห่งนี้มีถ้ำขนาดใหญ่อยู่ภายใต้วัดค่ะมีตำนานเล่าว่าเคยเป็นเมืองลับแลหรือเรียกว่าเมืองบางบทค่ะบางตำนานก็เล่าว่าเป็นทางเชื่อมต่อระหว่าง มนุษย์และเมืองบาดาลนะคะ เมืองเหล่าพญานาคเรียกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าปู่เป็นผู้ดูแลปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้และยังมีความเชื่ออีกว่าถ้ำแห่งนี้ สามารถเดินทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งคือแก่งสี่พันดอนประเทศลาวได้ ค่ะภายใต้ถ้ำหากไม่มีไฟจะมืดสนิททั้งกลางวันและกลางคืน ปากทางเข้าถ้ำมีทางเป็นบันไดพญานาคที่สร้างขึ้นตามความเชื่อและทอดยาวลงไป ถึงตัวถ้ำ เราสามารถจุดธูปขอพรได้ในบริเวณปากถ้ำนะคะเมื่อเราเดินมาลงบันไดเข้าไปในตัวถ้ำประมาณห้าสิบเมตรเราจะพบโถงถ้ำขนาดใหญ่แล้วทีมงานเราตอนนี้ก็ เดินเข้ามาถึงโถงถ้ำขนาดใหญ่แล้วค่ะ ก็กำลังชมหรือว่าดู กราบไหว้สักการะกันนะคะ ภายในบริเวณถ้ำจะเป็น ประดิษฐานพระพุทธรูปเพื่อให้เรากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล อันนี้เป็น ผู้ดูแลใช่ไหมคะ
สังกะรี
เป็นสังคณีคณีวัดนะคะ นี่ค่ะ
สังกะรี
สังกะรีวัดแกกำลังจะเข้ามา ดูความเรียบร้อย มีเจดีย์อยู่ข้างนอกอีกด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมตอนเราขึ้นไปข้างบนนะคะ ที่ตั้งของถ้ำแห่งนี้นะคะอยู่ในเขตป่าดงนาทาม อุทยานแห่งชาติผาแต้ม เลยหมู่บ้านสยอมตำบลโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ผู้ใดที่มาเที่ยวหรือว่ามาชมสามารถมากราบไหว้สักการะ ได้นะคะเดินเข้ามาในถ้ำเลยค่ะ รูปพญานาคนะคะจะมีน้ำไหล อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะช่วงหน้าฝนนะคะ ทุกคนตอนนี้มันมืดนะคะเราไม่สามารถชมได้ เพราะเป็น ทางที่เราจะขึ้นแล้วนะคะ ทีมงานของเราดูเหนื่อยมากเลย
ยานยาน
เราขึ้นมาถึงหน้าถ้ำแล้วนะคะ เราก็กำลังจะไปดู เจดีย์ต่อค่ะแต่ว่า ทีมงานของเราไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน นี่จะเป็นลำธารนะคะ คะทีมงานของเราจะลงเล่นน้ำกันนะคะทุกคนเล่นน้ำที่วัด เราจะลงไปดูกับเพื่อนเรานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะเถอะ ไหนมีอะไรบ้างคะทุกคน เราจะลงมา ถึงน้ำแล้วค่ะอู้เย็นทุกคนน้ำเย็นมาก เพื่อนเราได้อะไรอ่ะปลาเหรอหวกหางแดง
ยังสวยอ่ะ
เพื่อนเราได้หวกหางแดงนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นดินทรายนะคะเพราะว่าเป็นลำธารค่ะ คนอุ๊ย ทุกคนระวังลื่นนะคะไอออน ลูกเหรอ
อืม
เพื่อนเราลื่นนะคะเมื่อกี้ทุกคน ไอ้ฟุกฟุก เปียก มิเกล เปียกหมดทุกคนเลย นี่เราเดินตามลำธารนะคะ ไปตามลำธารนะคะ อันนี้เป็นลำธารค่ะ น้ำจากห้วย ทีมงานของเราอยากเล่นน้ำมากเลยตอนนี้ เราจะไป ดู
ไปดูเจดีกันนะคะทุกคน
ไปชมกันเลย
ตอนนี้เดินมาจากถ้ำเหนื่อยมากไม่มีแรงแล้ว
เล่นน้ำมาด้วย
เออเล่นน้ำมีคนตกน้ำด้วย
ที่นี่ก็คือ ขับมาแล้วก็เลย ผาชนะใดขึ้นมาแล้วก็ อีกประมาณห้ากิโลถึงครับ ดูครับโอ้โห มุมนี้คือสวยมากทุกคน เจดีย์นี่ก็สวยเลยครับดู บรรยากาศฝนเพิ่งหยุด สวยงามมาก เหมือนว่าต้องรอบูรณะใหม่ สวย ขอไหว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาเดินชมก่อน พระบรมธาตุเจดีย์ถ้ำปาฏิหาริย์นะครับ นี่ก็คือน่าจะ เป็นรูปปั้นของ รัชกาลที่ห้า อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ระลึกพ่อตากนะครับ เมืองปาฏิหาริย์นะครับ มีคล้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใน เขาเรียกว่าอะไร พระเจดีย์นะครับ อุ๊ยขอโทษครับ นี่เราก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆนะครับ มัน แต่เราจะไหว้ พระพุทธรูปมีสี่องค์ครับสี่ทิศ เราไหว้ให้ครบเลย
วิวอย่างสวยเลยครับผมต้องกล้องในกล้องอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามาดูตาจริงนี่แบบอือหือสุดยอดเลยครับผม แล้วแบบมีคนมาต่อหินไว้ด้วยครับ มีคนแบบเอาหินมาเรียง
นั่นมันคืออะไรวะ